ประเทศลือมันเฮงสวยดังขึ้นอีกประเทศลือมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชั้นประเทศมึงเงเคยตรวจสอบหรือยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลือมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้วจะแชรัฐบาลลื้นายกประเทศลืมมันเล็วอให้นายกลื้ตายซา นี่อ้วด่านายกลื้ออยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศเลื้อเป็นประเทศกระเทยมึงไม่กระเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอปลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วดหลอกกวาเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะห้ามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกระทรงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน อ่ะหรือมาว่าจีนว่าจ้าการาฟาดหน้าหรือทุเรียน่ะ you know ประเทศอ่ามีมังกรไปสิงศักสิทธิ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านหรือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อใครโดยเฉพาะจีนเพราะส่วนตัวกูชอบกินขนมจีน